สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเกม OX กันดีกว่านะครับ เราจะเอาความรู้เกี่ยวกับการทำ Stack แล้วก็ การทำ AI ก็คือให้คอมพิวเตอร์เนี่ยอัลกอริทึม ในการคิดว่าจะเดินตรงไหนถึงจะดีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะสอนเกี่ยวกับการ ใช้ Custom Font ด้วย คือไปโหลดฟอนต์มา แล้วก็ว่าจะใช้ในนี้ยังไงในโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็ การใส่เสียงลงไป เวลา อยากให้กดปุ่มแล้วมีเสียงอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องแบ่งเป็นหลายหลายตอนหน่อยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราก็ ต้องหารูปไว้ก่อน รูปที่จะหาเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ มีตัว background แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็คือเราจะทำ OX ก็คือ background ก็ ทำสักขนาดไหนก็ได้นี่ผมใส่ขนาดไว้ให้ ผมทำขนาด 320คูณ568 นะครับ แต่จริงๆ ใครจะทำขนาดไหนก็ได้ แบ่งให้มันเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ทั้งบน ทั้งทาง vertical แล้วก็ horizontal นะครับ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโปรแกรมจะไปยืดขยายเอาเอง นี่ผมใช้ Photoshop ทำง่ายๆ ถ้าใครขี้เกียจทำก็เดี๋ยวผมจะ เอาตัวภาพเนี้ย เซฟไว้ให้ ในเว็บไซต์อยู่ในคลิปที่จะสอนนะครับ นี่ครับมี 4 ภาพ ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็น background ที่มีขนาดละเอียดกว่าตัวนั้น จะได้บอกวิธีว่าเวลาเราจะลง รูปลงไปใน Asset เนี่ย แล้วใช้หลาย ๆ ขนาดเนี่ยทำยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว O <coughs> โทษครับ ก็ ทำให้มันเป็น <coughs> สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดไหนก็ได้ นี่ผมใช้ขนาด 200คูณ200 แต่ใครจะใช้เป็น100คูณ100 50คูณ50 อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะยืดขยายเองครับ แล้วก็มีตัว x แบบนี้ โอเค พอมีครบละสี่รูปนี้ เราก็ไปเปิด Xcode กัน <coughs> โทษครับ แล้วก็ create new project นะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อว่า OX แล้วกัน แบบนี้แล้วก็ next save ไปใน desktop โอเค เราก็ไปเอารูปที่เราเตรียมมาเนี่ยใส่ไว้ใน asset ไปที่ asset ก่อนนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ วิธีเอารูปใส่แล้วก็ไปเอารูปที่เตรียมมา สมมติ O กับ X 2 รูปนี้ก็ลากใส่เลย นะปกติ default มันก็จะอยู่ตรงนี้เป็นแค่ขนาด 1x ถ้าเราอยากจะให้ใส่ขนาด 2x 3x ด้วยเนี่ยก็ลากมาใส่นะครับ อาจจะใช้วิธีลากตัวนี้มาวางอันหนึ่งก่อนนะหรือว่าจะตรงนี้แล้วคลิกขวานะครับตรง asset เนี่ยแล้วก็ new image set ก็ได้ ตั้งชื่อเป็น ผมตั้งชื่อเป็น background bg แล้วผมก็ลาก ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กมาใส่ 1x ตัวที่ใหญ่กว่าที่เป็น 2 เท่าครับ 640คูณ1136 เนี่ย เอามาใส่ 2x แค่นี้เอง ใช้ได้ละ ต่อไปแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย ไปที่ main storyboard นะครับ ผมขอปิดไอ้ทางซ้ายเนี่ยออกไปก่อน พื้นที่น้อย ย่อนี้ลงนะครับ เปิดอันนี้ขึ้นมา เหมือนเดิม สองห่วงนี้แล้วก็ มาที่ preview main storyboard เหมือนเดิมนะครับ จะได้เห็น ว่า ภาพเป็นยังไง โอเค ได้ละ ผมเอา 2 ขนาดก็พอนะครับ 4 กับ 4.7 แนวนอนด้วย แค่นี้เอง พอให้เห็น เริ่มมาเราก็ไปที่ตรงนี้ เอา background ใส่เลย ก็ไปที่ UI image นะครับ ลากมา แบบนี้ แล้วก็เลือก image เป็น background เห็นไหมครับ ดูจากตัวนี้นะครับ มองไม่เห็น คราวนี้เราก็ pin เลย ผมใช้ pin ตัวนี้ดีกว่า background ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมกด command ค้างไว้แล้วไปที่ view ใหญ่เลย แล้วก็มาที่นี่เนี่ยครับ เนี่ยอะไรก็คือ ชิดเลย ซ้ายขวาบนล่างศูนย์นะครับ แต่ผมจะไม่อัปเดตเฟรมนะครับ add four constant ลงไป แล้วดูที่ผลลัพธ์เห็นไหมครับ เขาเต็มจอละ แค่นี้ ที่ไม่อัปเดตเฟรมเพราะว่าเวลาเราใส่อันอื่นเข้าไปเนี่ย มันจะขยับยากมากถ้ามันเต็มเฟรมอันนี้เราลองรันให้ดูก่อน เห็นไหมครับ นี่เป็นอย่างนี้ <laughs> ใช้ได้นะครับ โอเค โทน4โทน5เอาแค่นี้ดีกว่า โอเคละ กลับไปที่ Xcode เรา ต่อไปแล้วก็ ต้องทำ image คือเราจะเอารูปเนี่ย รูปของ O หรือว่า X นะครับ 9 รูปใส่ลงมาตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย เราก็จะเอาขนาดให้มันเท่ากับตรงเนี้ยพอดี แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เราก็ใช้ image view นี่แหละครับ แต่เราจะยังไม่บอกว่า image คือรูปเนี่ยเป็น O หรือว่า X เราจะไป coding ข้างในโปรแกรมเอง เวลา user กดปุ่มนะครับ ลากมาเลย ตรงไหนก็ได้ ย่อให้เล็กลงหน่อย โอเค แล้วเราก็กดไอ้นี่เลยครับ Command D Duplicate นี่ครับ Duplicate อีกทีหนึ่ง Command D อีกทีเป็น 3 อัน แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Command ค้างไว้ 3 รูปนี้ เหมือนเดิมใส่ลงไปที่ Stack เรียงให้ละ จากนั้นก็ไอตัวนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็ Copy ทั้งหมดเนี่ย Command D เห็นไหมครับ Command D อีกที ได้ 3 อัน แล้วเราก็ไปที่อันนี้นะครับ 1 2 3 กดที่ Stack เรียงอีกทีหนึ่งตาม vertical เสร็จแล้วง่ายมากได้เป็น image ตัวเดียว <coughs> ครับ แล้วเราก็ เปลี่ยนชื่อซะหน่อยจะได้เข้าใจตอนนี้ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น ใครไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับไม่ได้มีผลอะไรแต่ผมเปลี่ยนเพื่อที่ว่าเวลาผมดูตรงเนี้ย จะได้ไม่งง เปลี่ยนเป็นอะไร img 1นะผมจะเห็นว่าตรงนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ img 2 img 3 i อ้าว มาสิimg 4เครื่องมันช้านิดหนึ่งนะครับ img 5 img 6ใกล้หมดแล้วครับ img 7 img 8 img 9เรียบร้อย อันนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อตรงนี้หน่อย เป็น img 1 2 3 img 4 5 6 img 7 7 8 9 โอเค ตรงนี้ตัวใหญ่เปลี่ยนชื่อเป็น img เป็น stack ดีกว่า stack view img 1 ถึง 9ได้ไหม ได้ โอเค ตรงนี้ใส่ sv นำหน้าหน่อยจะได้รู้เป็น stack view โอเคเมื่อกี้ลืมคิดไปครับ โอเคคิดทีหลังก็ได้ เรียบร้อย ต่อไปเราก็ ถ้ามี image เฉยๆเนี่ยเวลา user คนเล่นเนี่ยกดปุ่ม มันก็จะไม่ trig นะครับก็คือว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะมันเป็นแค่ image เราก็ จะ ใส่ button เข้าไปเพื่อให้ user กดได้ ไปที่ UI button เหมือนเดิมครับตรงนี้ เดี๋ยวผมขอลากไอ้นี่หนีก่อน เอามันไปอยู่ที่อื่นก่อนขยับนิดนึง ขวาง button ตัวนี้ button ตัวนี้เนี่ย ผมลบออกเลยไม่ได้ใช้ ลบมองไม่เห็นสีอะไรเลย ช่างมันจริงๆแล้วก็ จะใส่สีก่อนก็ได้นะครับจะได้เห็นชัดก็แล้วแต่ ผมใส่สีให้ก่อนเดี๋ยวออกทีหลัง ใส่เป็นสีเหลืองแล้วกัน แล้วก็ เหมือนเดิมครับ Command D Duplicate มา อันที่2 Command D Duplicate นะครับ อันที่3แล้วก็เหมือนเดิมครับกดอันที่1 Command ค้างไว้อันที่2 Command ค้างไว้อันที่3ไปที่ Stack แล้วก็ Command D เลยนะครับก็ Copy มาเป็นอันที่2แถวที่2อ่ะโอเคแล้วก็ Command D อีกทีแถวที่3เสร็จได้3แถว ในนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะมี3รูปนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เซตมันเลยดูเหมือนจะดูไม่ออกนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมี3รูป คลิกที่ตัวนี้เลย stack ตัวนี้นะครับ Command ค้างไว้3ตัวแล้วก็ stack อีกทีหนึ่ง โอเค เสร็จเรา ขอเปลี่ยนชื่อนิดหนึ่งนะครับเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ผมเปลี่ยนให้มันเวลาผมมองแล้วมันจำง่ายผมใส่ button 1 button 2โอเคเครื่องช้านิดนึง button อ้าว <laughs> button 3หมุนติ้วๆเลย button 4มาเร็ว button 5 button 6ผมสั่งเครื่องใหม่ไว้นานละยังไม่ได้สักที <laughs> เดี๋ยวคงจะได้นะครับจะเร็วกว่านี้ button 7 Button 8 มาแล้วอันสุดท้ายแล้ว button 9โอเค <laughs> ก็จะขอเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เหมือนเดิมนะครับ ใครไม่เปลี่ยนก็ได้ Stack view button 1 2 3 Stack view button 4 5 6 Stack view button 7 8 9 อันสุดท้ายของอันนี้ละ Stack view Stack view button 1ถึง9โอเค คราวนี้ก็ pin ลูกเดียว ก็ไอ <laughs> จิ้มที่ทั้งหมด อยู่ไหนทั้งหมด โอ้โห มันจิ้มยากนี้นี่เอง เอาผมมาที่นี่ หัวมันเลยง่ายดี แล้วก็ เหมือนเดิมครับ วิธีนี้ง่ายกว่า ก็กด command ค้างไว้แล้วไปที่ view super view ครับ ตัวใหญ่ เห็นไหมครับ แล้วก็ มานี่เลย align มัน align เต็มจอเหมือนเดิมครับ ซ้ายขวาบนล่างเนี่ยหมดเลยนะ แล้วก็ add four constraint เรียบร้อย ยังไม่ต้องอัปเดตเฟรมนะครับ ดูที่ผลลัพธ์เห็นไหมครับ เต็มหมดละ อันนี้ก็เหมือนกัน อยู่ไหนเนี่ย button 1ถึง9คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ก็กด command ค้างไว้ไปที่ super view เห็นไหมครับ แล้วก็ align เหมือนเดิม เต็มจออย่างเดียว นี่ครับ บนล่างซ้ายขวาไปหมด add four constraint ดูที่ผลลัพธ์ นี่เรียบร้อย โอ้โห เป็นสีเหลืองอ๋อยเลยนะ เกลียดมาก อันนี้ เราก็ย้ายตัวนี้ก็ได้ไปอยู่ก่อน อยู่หลัง background ขยับมันเป็น layer นะครับ ขยับได้ไปไปมามาได้ นี่ อยู่หลัง background ก็ดีขึ้นหน่อย แต่ก็ยังมีสีเหลือง ก็ ไปเอาสีเหลืองออกนะครับ ไม่เอาละ กดตรงปุ่มของมันนะครับ command ค้างไว้ไป 9 ปุ่มเนี้ย แล้วก็ไปที่ตัวที่เราทำไว้สีเหลืองนะครับ เปลี่ยนเป็น default ไม่เอา เพราะเราจะเอาแต่รูป คราวนี้ถ้าใคร อยากจะอัปเดตเฟรมตอนนี้ก็ทำได้ละ นะครับ ก็คือ ไปที่ตรงนี้เลย แล้วก็อัปเดตเฟรมทั้งหมด นี่เสร็จเป็นแบบนี้ คราวนี้รูปเนี่ย ถ้าใครเห็นว่ามันยังไม่โอเค จะลอง test รูปดูนะครับ เราไม่ test ที่ปุ่ม เพราะรูปเราจะใส่ที่ Image นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมเราไม่ใส่รูปที่ปุ่ม เดี๋ยวใส่ที่ Image ก่อน เอาสัก 3 อันเลย command ค้างไว้ 3 อันนี้ แล้วก็ไปที่ Image นะครับ บนสุด เลือกเป็นอะไรก็ได้ O แล้วกัน ลอง run ดูนะครับ มันก็จะเบี้ยวๆดูตามนี้ จริงๆดูในนี้ก็เห็นละ แต่ผม run ให้ดูเห็นไหมครับ รู้ไหมต้องแก้ยังไงจำได้ใช่ไหมครับ นี่ผม test ให้ดูเฉยๆวิธีแก้ก็ง่ายมากนะครับ ใช้ความสามารถของ Stack ไปที่ตรงนี้เลย นี่ image โทษครับที่ image แล้วก็ distribution เนี่ยแบ่งให้เท่ากันนะครับ fill equally แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ คราวนี้พอ fill แล้วปุ๊บเนี่ยลองดูที่ผลลัพธ์เห็นไหมครับ ตรงนี้เส้นมันหายใช่ไหมครับ ก็แบ่ง spacing ไว้สัก 10 แล้วแต่จะแบ่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 10 20 ก็ได้ ผมแบ่ง 10 มันก็จะเห็นตรงนี้เข้ามา เส้นตรงนี้ก็เริ่มเกิด เส้นตรงเนี้ย ส่วนเส้นข้างๆเนี้ยต้องไปแบ่งที่ตรงนี้นะครับ ข้างในมัน อันนี้ก็เหมือนกัน กด command ค้างไว้ ทำทีเดียวไปเลย ไม่เสียเวลา distribution ก็ fill equally เหมือนกันนะครับ เท่ากัน แบ่งเท่ากันหมดละ แล้วก็ spacing เนี่ย ก็เอาสัก 10 ลองดูซิ พอไหม ดูที่ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมาละ พอละ โผล่มาละ ถ้าไม่พอใจก็เพิ่มเป็น 15 20 ไปแล้วแต่ นะครับ อันนี้ผม 10 ผมพอใจละ เลิก ใช้ได้ละ อันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น button นี้ผมก็ทำเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็ distribution fill equally นะครับ แบ่ง space สัก 10 โอเค แล้วก็อันนี้ command ค้างไว้ fill equally เหมือนกัน space 10 play ดูครับ ใช้ได้ละนะครับ เห็นไหม เรียบร้อย ทั้งบนทั้งล่างใช้ได้หมด ส่วนรูปถ้าใครอยากจะให้มาได้สัดส่วน ก็ไปเลือกเองนะครับ ไปปรับตรงนี้แทนที่จะเป็นเนี่ยครับ button ต่างๆ เอ้ยไม่ใช่ button image ตรงเนี้ย พวกนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย ปรับตรงนี้ให้มันเป็นจาก scale to fill ก็เป็น aspect fit ก็แล้วแต่นะครับ ไปลองเล่นกันดู อันนี้ผมเอาตรงนี้ก็พอละ แค่ทำให้เห็น อันนี้ผมไปปรับอันนี้ก่อน image 3 อันนี้กลับ ลบออก ให้เป็น default เหมือนเดิม โอเคนะครับ เซฟไว้ก่อน จากนั้นไอเดียของเราก็คือว่า เราจะใส่ ปุ่มตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น reset เวลาเกมมันจบเกม เราจะได้ให้ปุ่ม reset เนี่ยโผล่ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เป็น text ให้บอกว่าใครเป็นคนชนะนะครับ โผล่ขึ้นมา เอาไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพูดไปจะชักยาว วันนี้ก็คือเป็น Layout ธรรมดาก่อน ถือว่าซ้อม Layout นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itechsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itechsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ